สวัสดีครับวันนี้พบกับปอปฏินันครับเซลล์ขายโตโยต้าป้ายแดงครับผม วันนี้จะมาบอกฮะบางจุดบางออปชันในรถที่เราไม่เคยรู้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีไม่เคยใช้เลยนะครับ แต่มันเป็นจุดที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาดูครับรถตัวนี้นะครับ เนี่ยครับเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวล็อกโคนะครับ ขับเคลื่อน2ล้อครับ ราคา 1,270,300นะครับ เป็นสีขาวมุก รุ่น 60 ปีนะครับ ตัวนี้จากหลังคาดำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าจุดไหนที่เรามีแต่ไม่เคยใช้นะครับ มาที่ประตูเลยครับ อันนี้ประตูหน้านะครับ อันนี้เราประตูมาดูประตูด้านหลังนะครับ มันอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ เปิดประตูออกมานะครับ มันอยู่ตรงนี้ฮะ นี่ ครับอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาเรียกล็อกเด็กนะครับ ใช้สำหรับเวลามีเด็กในรถฮะ ให้เด็กเปิดประตูจากด้านในไม่ได้นะครับ ถ้าใช้งานกดลงฮะ อันนี้จะเปิดจากด้านหลังไม่ได้ครับ เปิดจากด้านในไม่ได้ ป้องกันเด็กเปิดประตูเวลารถขับนะฮะ แต่จริงๆมันก็มีเซ็นทรัลล็อกอยู่ แต่ตอนนี้มัน จะ safe กว่าเยอะนะฮะ เดี๋ยวล็อกให้ดูนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเปิดล็อกในรถแล้วเปิดให้ดูครับ โอเค อันนี้กดลงนะฮะ ผมกดลงนะฮะ สังเกตว่าอยู่ปุ่มหน้าลงฮะ ลูกศรชี้ลงคือล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าด้านในดูนะครับ อันนี้ปอเข้ามาในรถแล้วนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดประตูให้ดูว่าเปิดได้ป่ะฮะ ดูว่าไม่เด็กอยู่ในรถนะครับ เปิดไม่ได้ครับ เนี่ยฮะ สังเกตนะฮะ อันนี้ก็เป็น safety เด็กนะฮะเนี่ยฮะ แต่กดยังไงก็เปิดไม่ได้พี่ เนี่ยฮะ กดล็อกกดล็อกยังไงก็เปิดไม่ได้ มันเป็นล็อกเด็กฮะ บางคนยังไม่เคยใช้งาน นะครับ นี่ออกมาด้านนอกนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะฮะ มันจะเปิดจากด้านนอกได้นะครับ จะเปิดจากด้านในไม่ได้ เปิดได้เห็นไหม นี่สัญลักษณ์อยู่ที่เดิมนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ดันขึ้นครับ นี่ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่มีอยู่เกือบทุกคันนะครับ แต่ว่าเราไม่เคยใช้นะครับ อันนี้สำคัญ สำคัญมากครับ ออปชั่นบางตัวเรามีแต่เราใช้ไม่เป็นฮะ บางทีบอกว่ามาซื้อรถจะได้แต่ตัวท็อปท็อปท็อป แต่ออปชั่นเยอะจัดครับใช้ไม่เป็นแล้วก็ไม่เคยใช้ฮะ อันนี้เดี๋ยวปอจะมาแนะนำให้ ดูเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญนะฮะ จะมาบอกทีละจุดทีละจุดนะฮะในรถเนี่ยฮะ แล้วก็มีแคมเปญมาฝากเหมือนเดิมฮะวันนี้แคมเปญดีๆครับ ใช้เงินออกรถ 4,800 บาท นะครับ แถมทองไปเลย 1 บาทนะ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะฮะ ต้องรีบเลยนะครับ ใช้เงินออกรถ 4,800 บาท ไม่ต้องค้ำนะครับ มาด่วนๆนะฮะ รีบเลยจัดไป